สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาโรงงานโตโต้นะครับ พี่น้องมาเบิ่งผ้าห่มหมอนอหย่างหลายๆอย่างนะครับ มาบุกถึงโรงงานโตโต้เลยนะครับ ไปเบิ่งกันครับ
หน่ายสินค้าทั้งสองอาคารค่ะ
ของเยอะแยะเลยนะครับ
คุณลูกค้าโปรดระมัดระวังทรัพย์สินของท่าน
ผ้าห่ม
เพราะอาจมีมิจฉาชีพ
ลายสวยๆอันนี้เด็กน้อยมักนี่ไล่นี่
ปะปนเข้ามาในบริเวณงานค่ะ งานลดราคาจำหน่ายสินค้าเป็นสองอาคารค่ะ
ผืนละสามร้อยแปดสิบบาท
อาคารหนึ่งประตูหนึ่งจำหน่ายสินค้าผ้าห่มนวมลายโตโต้ ลายการ์ตูนลิขสิทธิ์ ชุดเครื่องนอนครบชุดขนาดหกฟุต ผ้าห่มนวมพร้อมชุดผ้าปูที่นอน อาคารหนึ่งประตูสองจำหน่ายสินค้าประเภทปลอกหมอนหนุนปลอกหมอนข้าง ชุดผ้าปูที่นอน หมอนหนุน
โอ้เยอะแยะเลยครับพี่น้อง
หมอนข้าง ประตูสามและประตูสี่
โรงงานโตโต้นะครับ
จำหน่ายสินค้าที่นอนปิกนิกขนาดสามฟุตครึ่งและห้าฟุต
ผ้าห่มโตโต้
ผ้าห่มนวมนาริตะ ผ้าห่มนวมเจอร์ซี่ และผ้าห่มนวมรอยต่อค่ะ บริษัทไม่อนุญาตให้คุณลูกค้าขีดเขียนลงบนสินค้าที่ยังไม่ชำระเงิน หรือนำมาลองนั่งหรือลองนอนค่ะ หากเจ้าหน้าที่พบต้องรบกวนให้คุณลูกค้านำสินค้าชิ้นนั้นๆไปชำระเงินทันทีค่ะ
ผ้าห่มหลายครับพี่น้อง
ให้คุณลูกค้ามั่นใจ
อืม
ว่าของบริการตามระบุได้ และตามจริง
ข้างในพุ่นก็มีอีกบ่น้อยนะครับ
นำ
เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่ง
ในประตูทางออกหนึ่งและสองค่ะ คุณลูกค้ากรุณาตรวจสอบสินค้าและนำทางที่ถูกต้องก่อนออกจากจุดชำระเงินค่ะ กรุณาหลีกเลี่ยงจากการตรวจ ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสินค้าจึงจะออกค่ะ
ไม่ใช่มาทำไมตรงนี้มันมันไม่มีทางออก
อ้าว
มันไม่มีทางออก
ทางตันทางตัน ปลอกหมอนก็มีนะครับ
หมอนค่ะ
อันนี้ปลอกหมอนนี่
เออสามสิบบาท หมอนข้างยังไงห้าสิบบาท
อันนี้ปลอกหมอนข้าง ปลอกหมอนข้างอันนี้ เยอะแยะนะครับที่โรงงานโตโต้
มันเป็นลิขสิทธิ์ห้าสิบบาท ถ้าลายทั่วไป พวกหมอนญี่ปุ่น
พุ่นตรงเขาทั้งหลังพุ่นนี่นี่ออกนี่ ไปบ่ได้
ไม่ได้
ออกไปก่อน
มันเป็นต้นตรงก็ละล็อก
เออออกไปก่อน ไปดูหมอนก่อนค่อยมาดูปลอกหมอนนะครับ หมอนบ่มีปลอก แต่ว่านิ่มอยู่ ใบละร้อยหกสิบบาท ปลอกอยู่ข้างนอกครับปลอกสามสิบบาท แล้วก็หมอนข้างนี่ครับใบละสองร้อย หมอนข้างใบละสองร้อยไม่มีปลอก นิ่มๆ อันนี้มีปลอกแล้วสองร้อยยี่สิบบาท เอาหมอนไปให้เล่าเดี๋ยว
บัวค่ะเราบ่เอาเฮาจังเอาเนาะหมอนข้างเอาไปอันเฮียนมันก็เน่าแล้ว
สองอัน
บ่เอาไปอันเดียว
เออเอาไปอันเดียวกันเดียว
เดี๋ยวเราบ่เอาเราเราบ่เอาเอาเงินคืนให้เรา
เออ ตามนั้นนะ เอาไปหน่วยหนึ่งเถี่ย
แม่น
เอาหน่วยเท่งหนึ่งก็ได้ เหมือนกันหมดนั่นแหละ
เพราะว่าของเฮาก็เน่าแล้วอยู่เฮียน
ต้องไปซื้อปลอกใส่เอา
อืม เฮาเอาของเฮามันสิเน่า
โอ้ยไม่ค่อยได้อันนี้ดอก
ฮะ
จะไปเฮียนเถี่ยเอากลับบ้าน
แม่นก็สิซื้อกลับบ้านทุกนั้นก็โละทิ่มเบิดเอา
ซื้อก็ซื้อ
มันเน่าไหม
เอาก็เอา ใบหนึ่ง
เรียกหมอนข้าง
ปลอกหมอน
กันยัง
ปลอกหมอนสามสิบ นี่หมอนข้างห้าสิบบาทสี่สิบบาท ราคามีให้ดูนะครับ ของเยอะแยะมากมาย ทางนู้นก็มีนะครับ ทางนู้นก็มี ส่วนมากผ้าห่มเยอะ ผ้าห่มโตโต้ สมซื่อเพิ่นเหรอว่าลงผ้าห่มโตโต้
โรงงาน โรงงาน
โรงงานผ้าห่มโตโต้ นี่โรงงานใหญ่เลยนะครับ เปิดขายช่วงปีใหม่ ทุกปีปีใหม่สงกรานต์ ปลอกหมอนนี่บ่แพงครับ ห้าสิบบาท ส่วนมากพี่น้องเพิ่น สิซื้อแล้วไปขายต่อข้างนอกเยอะครับเพิ่นมาเลือกเอาเทื่อละ เป็นร้อยสองร้อยอัน วันนี้คน ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าเป็นวันจันทร์ เมื่อวานน่าสิหลายครับ
ห้อยเมียวเมียว
เอาไปให้น้ำเราน้ำมันหนึ่งฟอก
กันนั่นแหละแล้วสีใด
โอ้สีบ่งามแต่น้อยสีเทา
นี่นะ เพราะว่ามันคลาสสิกดี
สีมันจัดจ้านนะ
เหรอ
ผ้าปูที่นอนก็มีนะครับ ผ้าปูที่นอนนี่ สามร้อยห้าสิบ ตามนี้เลยนะครับหกฟุต สามร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบ ตรงนี้ก็ปลอกหมอนนะครับสามสิบบาท เยอะแยะครับ
ขายสินค้าดังนี้ค่ะ
นู่นครับทางนู้นอีกเยอะแยะ
ราคาชุดละ
ของเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้อง
ลายผ้าไทย ราคาชุดละ
นี่ก็ผ้าปู
ลายลิขสิทธิ์ราคาชุดละ
ทางนู้นผ้าห่ม
ยี่สิบบาท
เยอะแยะเลย
ผ้าห่มนวมลายไทยราคาผืนละสองร้อยแปดสิบบาท ผ้าห่มนวมยอดนิยม
เขาซื้อไปบ่หน่อยครับพี่น้องครับผม ซื้อใส่รถ หกล้อไปเลย
ฝากพี่ฝากน้อง
บางคนเพิ่นก็เอาไปขายต่อ ได้ของเต็มแคปเลยนะครับ ก็มีหมอน มีหมอนข้างแล้วก็ผ้าปู
ดูรถเขา
รับโทรศัพท์ดู โรงงานโตโต้นี่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ถนนเศรษฐกิจ ทางนู้นมาจากอ้อมน้อย นี่นะครับถนน ถนนเศรษฐกิจ
เอาแบบไหนเนี่ย เอา ฮะ บ่ยายหมอนหมอนข้างหน่วยละสองร้อยกับสองร้อยยี่สิบ เออ
กำลังจะกลับครับซื้อเสร็จแล้ว
อ๋อจะว่าเอาติกว่าไม่เจ้าหน่วยหนึ่งแม่ อัน อันสองร้อยยี่สิบมันมีปอกบัดนี้พอได้เอาอันพอได้เอาแต่เปื่อยมันสองร้อยสองร้อยบัดนี้พอเลยมาซื้อปอกมันข้างนอกอีกสี่สิบบาท ก็ เออเอาหน่วยเดียวเอาหน่วยเดียวมันบ่
ไป กลับ เอาคลิปนี้ สวัสดีครับ
มันแพงแม่มาแล้วมันบ่แม่นเด้